รถนอก ที่เข้ามาจอด ก่อนจะเข้าแล้วเราเตือนคุณแล้ว ขอบคุณรถที่เข้ามาร่วมจอดในลานด้วยนะครับที่ไม่ใช่รถเครื่องเสียงครับ
ทำให้ลานเราเต็มขึ้นครับ
ขอบคุณนะครับที่คุณมาช่วยสร้างความยุ่งยากให้ผมนะครับขอบคุณครับ
เอลชุลี่ชุลี่ สายสุดตัวมีสิทธิ์ได้ผัวเป็นพี่สองคน
เขาบอก Coyote คนไหนผมสั้นมีผัวเป็นลาว
จริงป่ะ
Coyote คนไหนผมยาวมีผัวเป็นดีเจ
ผมบอกเลยครับวันนี้สุภาพสตรีที่ Coyote ใส่ชุดดำนะครับ วันนี้น่าสงสารทุกคนเลยนะครับ พวกนี้กำพร้าผัวทุกคนเลยครับ
จริงป่ะ
ผมมีวิธีสะเดาะเคราะห์ครับพี่โก้
ทำยังไง
ได้ผัวเป็นผมสักคืน ให้ผมเป็นผัวสักคืนช่วยได้พี่สะเดาะเคราะห์ได้
สะเดาะเคราะห์แล้วเหรอ
สะเดาะเคราะห์
กูว่าเคราะห์หนักยิ่งกว่าเดิมอีก น้อง Coyote ครับที่มีนิตยสารรถ magazine present แล้วแจกเลยใครอยากได้แจกเลยนะน้องนะ น้องแนนจ๋าชุดนี้ซักหรือยัง
นั่นครับพิธีฝากคิดถึงครับ ตอนนี้อิเล็กทรอนิกส์ครับ ยังไงครับวันนี้ติ๊บดีเจยังครับ อย่าเนียนครับอย่าเนียนครับอย่าเนียน
เสียดินบอกช่วงนี้เมียที่บ้านกินข้าวกับน้ำปลาแล้ว
จริงเลย แต่เสียดินเขาดีนะ Coyote หิวน้ำให้กินเบียร์เมียหิวน้ำให้แดกน้ำก๊อก
เสียตุ้มตลาดนัดติ๊บดีเจยังครับเสียตุ้มตลาดนัด
วันนี้เสียตุ้มนะครับสุดยอดตลาดนัดแห่งประเทศไทยและยังก้าวไกลไปทั่วโลก แนะนำด้วยแนะนำด้วย
พี่จินครับจินแอนสาวติ๊บดีเจยัง
วันนี้พี่จินจากจินแอนซาอูทองสุพรรณบุรีครับ
นี่เลยหนุ่มหน้ามนคนหน้าเดฟ
หน้ามึนหรือหน้าเดียว
หน้าเดฟ
หน้าเดฟใครวะ
จินหน้าเดฟ
สวัสดีครับพี่จินครับ ในประเทศไทยดีเจมีเยอะแยะนะครับ
จ้างผมคนเดียว จ้างไปถอนหญ้าข้างร้านนะ